รักลูกรักผัวรักเมียรักพี่รักน้องจริงไหม มันไม่ใช่นะความรักที่แท้จริงต้องเกิดจากรักตัวเรา บางคนรักตัวเราก็เห็นแก่ตัวดิไปนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเอง การเจริญสติเนี่ยต้อง เอื้อไปสู่กิจกรรมทุกกิจกรรมของชีวิต ถ้าการเจริญสติ ไม่เอื้อไปทุกกิจกรรมของชีวิตการเจริญสตินั้นยังไม่ถูกต้อง เพราะอะไรเพราะว่า มันไม่เกี่ยวข้องกับชีวิต โดยตรง แต่ผู้ที่จะสามารถนำสติเข้าไปประยุกต์ใช้ทุกกิจกรรมของชีวิต นั่นคือคนที่ได้รู้จักรูปนาม ก่อน คือให้รู้จักตัวเองก่อนนะตัวเองเป็นใครเป็นอะไรเพราะอะไร อะไรแล้วก็จะเห็น ว่าชีวิตนี้มันไม่มีสาระอะไรจริงๆเราจะเริ่ม เลือกที่จะทำในสิ่งเป็นสาระ นะ เพราะอะไรเพราะมันที่ตั้งของอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วทีนี้เราจะทำไงจะปล่อยให้เป็นไปอย่างนั้นหรือ มันก็ยังไม่มีสาระใหญ่เลย พระพุทธเจ้าท่านบอกเมื่อรู้จักว่าชีวิตนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเราก็ควรเจริญความไม่ประมาทใช่ไหมวยธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทธา ท่านสั่งเอาไว้เป็น วินัยกรรมชิ้นสุดท้ายเลยใช่ไหมจำได้ไหมหันทธานิภิกขเวมันตยามิโอเราจำได้เป็นอย่างดีนะแต่ตีบทไม่แตก ว่าบัดนี้เราขอเตือนทั้งหลายว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เป็นทุกข์มีความเปลี่ยนแปลง เป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทหรือจงเจริญสติให้ถึงพร้อมตลอดเวลา ทำไมถึงเจริญสติทำไมถึงความไม่ประมาทเพื่อที่จะแปลงไอ้สังขารทั้งหลายที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาให้มันเกิดประโยชน์ ถ้าเราไม่เจริญความไม่ประมาทไม่เจริญสติไอ้สังขารที่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่แล้วเนี่ยมันก็ยิ่ง ไปไว ไม่ได้ประโยชน์การเกิดของเรามาก็ได้ประโยชน์ จากชีวิตนี้เท่าที่ควร เพราะอย่าลืมว่ากว่าเราจะเกิดมาได้ชีวิตมาเป็นอย่างนี้โอ้โหผ่านความทุกข์ยากลำบากผ่าน ที่เราเรียกว่าอะไรตามภาษาสมมุติอะผ่านภพผ่านชาติผ่านการผจญภัย ตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราทุกข์ยากขนาดไหน นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องได้ประโยชน์สูงสุดจากชีวิตนี้ สมัยก่อนเรามาก็เคยประมาทอย่างที่ว่าเพราะไม่รู้เนาะ ก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเป็นไมเกรนไปประสาทเสื่อมเป็นโรคกระเพาะเป็นโรคหัวใจ ยังแต่ว่าไม่เป็นโรคเบาหวานเป็นโรคมะเร็งนอกนั้นเป็นหมด เอ๊ะทำไมชีวิตมันทุกข์ขนาดนี้ ก็เริ่มนะเมื่อหันมาปฏิบัติแล้วก็เริ่มรักษาเยียวยา มาเรื่อยๆก็ได้ประสบการณ์ในการดูแลตัวเองมาเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นว่าโอ้ การเจริญสติเนี่ยมันเอื้อชีวิตมากถึงขนาดนี้แต่ทำไมชาวพุทธเราจึงไม่ได้อานิสงส์มากเท่าที่ควร นะ ก็เริ่มสนใจในการแก้ไข เพราะว่าใน ศาสตร์แห่งการดูแลชีวิต ก็มีอยู่แค่สี่เรื่องใช่ไหมความเหตุของความทุกข์ทางกายมีอยู่สี่เรื่องคืออะไรบ้าง กรรม จิตอุตุอาหารใช่ไหมตามหลักของวิธรรมกรรมคือการกระทำ การกระทำที่ไม่ถูกต้องทำให้เราเจ็บป่วยเป็นทุกขเวทนา จิตที่คิดไม่ถูกต้องทำให้เราเกิดความเครียดและเกิด ความโรคภัยไข้เจ็บ เราอยู่ ปรับอากาศไม่พอดีไม่สมดุลกับธาตุภายนอกภายในของตัวเอง ก็เกิดโรคภัยไข้เจ็บ อาหารที่บริโภคเข้าไปไม่ ถูกต้องกับกรุ๊ปเลือดกรุ๊ปธาตุของตัวเองก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บ แค่สี่อย่างเนี่ยให้ไปดูรายละเอียดก่อน กรรมคือการกระทำต่างๆของเรา การ ปวดหลังปวดเอวการลุกการนั่งเนี่ยล้วนแต่เกิดจากความไม่สมดุลทั้งนั้นใช่ไหม เพราะอะไรเพราะเราไม่มีสติในการสำรวจ ถ้าสมมติไปนั่งสมาธิได้สมาธิก็นั่งแช่อยู่ในท่าเดิม เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแต่หารู้ไว้ว่านั่นเป็นการเบียดเบียนตัวเองเป็นการทำร้ายตัวเอง กรรมฐานแทนที่จะเป็นกรรมฐาน เป็นกรรมที่ทรมานตัวเองไปเลยนะทั้งที่ตั้งใจทำดีนะแต่มันทำไม่ถูก กลายเป็น ร้ายไป ดังนั้นตัวที่เราจะรักษาชีวิตนี้ ไม่ต้องการเพื่อที่จะให้ไปสวรรค์ไม่ต้องการที่จะไปพรหม แต่ต้องการให้ไปเหนือกว่านั้น เพราะสวรรค์ถ้าที่ฟังอาจารย์ สุภีวันก่อนแล้วใช่ไหมไปสวรรค์ก็ไปเพลิดเพลินประมาท เดี๋ยวก็ไปตกอบาย พอตกอบายทุกข์มากๆ กลัวทุกข์ก็ไปพัฒนาภูมิธรรมขึ้นมาก็ไปเกิดในสวรรค์อีก เห็นทั้งทุกข์ทั้งสุขเห็นทั้งสบายสบายน่าเบื่อก็พัฒนาตัวจิตให้สงบไปเกิดเป็นพรหม ไปเกิดเป็นพรหมยาวอีกทีนี้ ยิ่งประมาทใหญ่พอจุติจากพรหมปั๊บตกไปในอบายอีกวนอยู่อย่างเนี้ย พระอริยเจ้าท่านเห็นว่าโอ้มันวนเวียนไม่จบไม่สิ้นสักที ให้ไปไกลกว่าเทวดาไปไกลกว่า พรหม การที่เราไปตกอบายเราก็ไม่ได้ตั้งใจทำอบายแต่เพราะเราเพลินในความสบายมันถึงไปตกอบาย เพราะฉะนั้นความสบายท่านไม่ให้เพลินแต่ใช้ความสบายเป็นเครื่องมือ ในการยกระดับจิตของตัวเองนะ ดังนั้นตั้งแต่ตื่นเช้ามาเนี่ยเราต้องลำดับเลยว่าเราจะให้ชีวิตในวันนี้เป็นยังไงเรา plan ได้ชีวิตอย่างนี้จะต้องการสุขหรือทุกข์ในวันนี้ plan เลย ในฝ่ายกาย ชีวิตในฝ่ายกายเนี่ยจะให้มันปกติได้อย่างไร นะ ก็มาดูว่ากายนี้ประกอบด้วยอะไร ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ นะเมื่อดินน้ำลมไฟเป็นตัวกายเราจะทำไงให้ดินน้ำลมไฟเกิดมัชฌิมาปฏิปทาที่เราใช้คำว่าเกิดความสมดุลเกิดการ balance นั่นแหละ เราก็ต้องปรับ ตื่นเช้ามาตีสี่ถึงตีห้าก็ทำเรื่องนี้ก่อน นะออกกำลังกายทาน น้ำทำลมปราณ พอเสร็จจากนั้น ก็ทานอาหารปกติ ก็ปรับตรงนี้ก่อนคือเราเสียเวลาแค่วันแค่นิดหน่อยเพื่อความสบายทั้งวันนะ แต่ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นไหม พอตื่นขึ้นมาปั๊บก็กุลีกุจอแต่งเนื้อแต่งตัวอาบน้ำรีบไปทำงานกระหืดกระหอบนะ ซึ่งชีวิตของเราประกอบด้วยสองส่วนคือกายกับใจ แต่ถ้ามาพิจารณาดูดีๆแล้วเนี่ยเราให้ความสำคัญอันไหนมากกว่า เรื่องทางนอกกับเรื่องกายเยอะนะการทำมาหากินเรื่องการงานเกียรติยศชื่อเสียง แล้วก็การสนองตอบต่ออายตนะตาหูจมูกลิ้นกายในลักษณะที่เป็นวัตถุทั้งนั้น นะอย่างดีหน่อยก็คือมานั่งสมาธิวันละ10 นาที20 นาทีก่อนนอนหรือตื่นเช้าขึ้นมา ให้เขาแค่นั้นแหละ อย่างมากก็ไม่เกินชั่วโมงนะ นั้นเราจะเห็นว่าเราไม่ค่อยยุติธรรมต่อกายกับใจของเราเนี่ยถ้าเราแบ่งเวลาให้เขาเท่าๆกันนะหรือไม่ต้องเท่ากับ2 ใน 3 1 ใน 3ก็ยังดีนะ แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่1 ใน 3ให้ความสำคัญทางกายถึง9 ใน 10เลยนะ ดังนั้นเปลี่ยนสมัยถ้าเรามาเจริญสตินะเราจะเห็นความสำคัญของชีวิต นะพอเห็นความสำคัญของชีวิตโอ้ชีวิตเนี่ยมันต้องมหัศจรรย์เหลือเกินเราสร้างไอ้ robot หุ่นยนต์สัก100 ตัวมันจะเท่าชีวิตของเราตัวเดียวไหม เราสร้างคอมพิวเตอร์สัก100 เครื่องเนี่ยมันจะทำงานได้เหมือนชีวิตนี้ไหม ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่วิเศษมากเลยรูปนี้นามนี้แต่เราได้ใช้ของวิเศษนี้ได้คุ้มค่าไหม เราใช้ของวิเศษนี้ได้เหมาะสมกับความที่มันยากไหม ที่เราจำได้วันก่อนที่ หลวงพ่อเทียนหรืออาจารย์สุภีที่บอกว่าคนเราแต่ละคนที่จะเกิดมาได้ไม่ใช่ง่ายเลยนะ ท่านบอกว่าเหมือนกับมีเต่าตัวหนึ่งเต่าตาบอดตัวหนึ่งอยู่ในทะเลใช่ไหม100 ปีมันโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำครั้งหนึ่ง และในกลางทะเลนั้นมันมีห่วงยางอยู่ห่วงหนึ่ง ถ้ามันโผล่ขึ้นมา100 ปีหัวมันไปโผล่ตรงไอ้ห่วงยางตรงนั้นนั่นหมายความมนุษย์ได้เกิดคนหนึ่ง เป็นอุปมาที่น่าคิดนะทำไม มันยากขนาดนั้นนะ แต่ว่าแต่ละคนได้ชีวิตมาแล้วมันยากแต่เราก็ใช้ชีวิตไม่สมที่มันยากนะ แต่ถ้าหากว่าไม่มาเจริญปัญญาตามหลักพุทธศาสนา ไม่มาเจริญวิปัสสนาตามหลักพุทธศาสนาแล้วเนี่ยการที่เราจะเห็นคุณค่าของชีวิตและพัฒนาชีวิตให้มีคุณค่าอย่าง สูงเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย นะคุณจะมีสติปัญญาการศึกษาสูงขนาดไหนก็ตามนะ ถ้าไม่เข้ามาสู่หลักของวิปัสสนามันจะไม่เห็นจุดนี้ เพราะคนที่ ทำวิปัสสนาตั้งแต่รูปนามเป็นต้นไปเนี่ยอย่าลืมนะคำว่ารูปนามถ้าเปรียบในญาณที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้มันคือปุเพนิวาสานุสติญาณ นะ มันคือปุเพนิวาสานุสติญาณคือได้เห็นย้อนเห็นไอ้ความผิดพลาดของตัวเองในอดีตว่าตัวเองที่มันทุกข์ระหกระเหินหรือไม่สบายทุกวันนี้เพราะอะไรเริ่มย้อนไปเห็นความผิดพลาดต่างๆในอดีตไม่ต้องว่าย้อนไปหลายภพหลายชาติอะไอ้แค่ว่าเราเกิดมาจนถึงทุกวันเนี่ยถ้าเราพิจารณากันรายวันจนถึงปัจจุบันเนี่ย พอจะระลึกออกไหมวันไหนเราทำดียังไงเราทำชั่วยังไงเราถูก อามาไม่ได้คิดว่า อตีตังเลยปุเพนิวาสานุสติญาณตามในคัมภีร์นะพระพุทธเจ้าระลึกชาติย้อนหลังไปจน หลายร้อยชาติหมื่นชาติแสนชาติตลอดชาติอย่างยิ่งแต่วิวัตกับสังวัตกับมาไม่ได้คิดเลยไปขนาดนั้นนะ เอาแค่ว่า ตั้งแต่เกิด มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยจนจำความได้มาถึงปัจจุบันลองระลึกดูด้วยว่าเหตุการณ์ในชีวิตอย่าว่ารายวันเลยเดือนต่อเดือนก็ยังนึกไม่ค่อยออกนะว่าปีต่อปีก็ยังนึกไม่ค่อยได้ ใช่ไหมอย่าพูดถึงเรื่องชั่วโมงต่อชั่วโมงนาทีต่อนาทีนี่มัน ให้นึกถึงหลวงพ่อเจ้าคุณประยุทธ์ท่านบอกว่าอดีตชาติคือนับวินาทีแรกที่ได้ผ่านมาย้อนไป อนาคตวินาที ต่อไปที่จะไปถึงเนี่ยเอาแค่นี้พออดีตอนาคตไม่ต้องไปลึกชาติไปไกล ดังนั้นถ้าเราเจริญสติอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ย มัน ดึงกายกับใจมาไว้ด้วยกันที่เราพูดกันทุกวันไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมเพียงแต่ให้มีความรู้สึกตัวชัดๆต่อการเคลื่อนการไหวการไปการมาเนี่ย แค่นั้นเองนะแล้วตัวนี้มันจะเกิดเป็นพลังตัวรู้ขึ้นมาและพลังตัวรู้ที่มันจะไปทะลุทะลวงถึงก้นบึ้งของจิตที่มันสั่งสมอะไรเยอะแยะที่เรียกว่าจิตไร้สำนึก หรือเรียกภวังคจิต หรือ subconscious ที่เราใช้กัน นะแล้วไอ้ตัวกล่องดำของชีวิตเนี่ย คือไอ้จิตใต้สำนึกตัวนี้มันได้เก็บบันทึกเอาไว้หมดที่ว่ามันกล่องดำในเครื่องบิน ว่าเราคิดอะไรไว้ตัวนั้นน่ะคืออดีตของเรา แล้วเมื่อเราเจริญสติความรู้อันนี้ความรู้อันนี้มันเหมือนตัวแสงสว่างหรือเอ็กซเรย์ที่จะเข้มขึ้นเรื่อยๆจากแสงธรรมดาเนี่ย จนกระทั่งว่ามันเข้มขึ้นไป ปลาดเข้าไปในหลุมดำของชีวิตของเรา แล้วสิ่งที่เราได้สั่งสมมาตลอดชีวิตเนี่ยมันได้เก็บข้อมูลมันเห็นหมด นั่นบอกพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่จะรู้ เราก็ไปยกให้ประโยชน์ให้พระพุทธเจ้าหมดใช่ไหมไปยกประโยชน์ให้พระอรหันต์หมดแล้วเราอะต่างจากท่านตรงไหน ธาตุสี่ต่างกับท่านไหม ไม่ต่างขันธ์ห้าต่างจากท่านไหมไม่ต่างแล้วทำไมทำอย่างท่านไม่ได้เพราะเราได้ concept มาผิด misconception ตรงนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเปิดประตูสัมมาทิฏฐิให้ได้ นะ right view right understanding เนี่ยให้ได้แล้วนำไปสู่ที่ right conception right speech right action ไป มันจะต้องเปิดตัวนี้ให้ได้ซะก่อนไอ้ right view right understanding เนี่ยเพราะนั้น ไอ้สัมมาทิฏฐิที่ว่าเนี่ย ซึ่งได้กล่าวไปวันก่อนแล้วว่าต้องประกอบด้วยองค์ประกอบ2ประการใช่ไหม จำได้ไหมว่าการที่เราจะได้สัมมาทิฏฐิอย่างถูกต้องต้ององค์ประกอบหมอเจตจันจำได้เนาะ
ปรโตโฆสะโยนิโสมนะ
ปรโตโคสะกโยนิโสมนสิการคำว่าปรโตโคสะก็หมายถึงกัลยาณมิตรกัลยาณสหายและกัลยาณสัมภวังคตาใช่ไหม ให้ระลึกถึงองค์สองประกอบนี้เสมอให้ย้อนกลับคืนไปทบทวนกลับคืนไป ทีนี้ ในตัวสัมมาทิฏฐิ the definition ของเขาก็คือตัวอริยสัจสี่นั่นเอง ใช่ไหมและในอริยสัจสี่นั้น ที่กล่าวไปเมื่อคืนเมื่อย่อแล้วเหลือสองคือ
รูป
รูปกับนาม นะเมื่อเราเจริญสติเจริญสมถะก็ดีเจริญวิปัสสนาคำว่ามรรคหมายถึงตัวสมถะวิปัสสนานะ เมื่อเจริญมรรคคือเจริญสมถะวิปัสสนาแล้วเพื่อจะกลับมารู้รูปกับนามรูปกับนาม รู้อะไรรู้ตรงไหน เรารู้ได้ไงว่าเรามีรูปอะไรบอกให้เรารู้ ว่าเรานั่งอยู่ตรงเนี้ยเรารู้ได้ไงว่าเรามีรูปอะไรบอกเรา
สติ
ความรู้สึก หยาบๆที่ปวดคือเวทนาใช่ไหมเวทนาบอกเราอันเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงสบายไม่สบายง่วงหรือไม่ง่วงเนี่ยเรารู้เราเอาสติเข้าไปจัดการ
ท่านไม่ใช้วิญญาณเหรอ
วิญญาณตรงไหนอ่ะ
ที่รู้สึกเนี่ย
เอ้าก็ตัวรู้สึกตัวคำว่าวิญญาณมันรวมในขันธ์ห้ารวมก็เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ถ้าจะหยิบจะยกมาทุกตัวเวลาพูดมันฟั่นเฟือไงแต่มันทำงานร่วมกันเป็นบูรณาการ ใน เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรายกตัวใดตัวหนึ่งมาพูดก็หมายถึงอีสี่ตัวนั้นด้วย แต่ท่านแยกเอาไว้เหมือนกับว่ามืออย่างเงี้ยไม่ต้องบอกว่านิ้วโป้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยไม่ต้องมือก็คือ ทำงานร่วมกันอยู่แล้วนี่คือ เป็นสมมุติภาษาบางทีถ้า แยกรายละเอียดมากไปมันฟั่นเฟือนะ ตอนนั้นในเวลาในเจริญสติในคำว่าตัวรู้สึกตัวเนี่ย ดังได้กล่าวแล้วว่าตัวรู้สึกตัวก็คือมาจากจิตวิญญาณนั่นแหละเพราะจิตวิญญาณนั้นถ้าหากว่า มันทำหน้าที่ทางด้านที่เป็นสัมมาทิฏฐิ มันมีใครเป็นตัวนำถ้าสัมมาทิฏฐิเกิดหมายความว่า มันมีใครเป็นตัวนำให้เกิด วิชาใช่ไหม แต่ถ้าหากว่าอวิชชานำมันกลายเป็นอะไรทันที มิจฉาทิฏฐิทันทีใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอมาสร้างตัววิชาวิชาตัวนั้น ก็คือความรู้สึก ความรู้สึกที่เป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ และทีนี้ไอ้ตัววิชาหรืออวิชชามันจะแทรกตัวไหนในสี่ตัวเนี่ยแต่แน่นอนรูปไม่ต้องพูดถึงรูปมันแทรกไม่ได้เพราะรูปมันก็ไม่รู้เรื่องอะไรมันคือท่อนไม้ท่อนฟืนนี่นะมันเข้าตรงไหน
นาม
ความรู้สึกตัวคือวิชาความไม่รู้สึกตัวคืออวิชชาเนี่ย ในขันธ์ห้าเนี่ยมันเข้าตรงไหน
สัญญา
สังขาร
เข้าตรงเวทนาเพราะเวทนาเป็นสะพานเนี่ยมาถึงจะบอกตอนเช้าเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้พูดถึงเรื่องเวทนาเพราะเป็นตัวสำคัญมาก รู้ไหมว่าพระอรหันต์ที่บรรลุธรรมพร้อมด้วยอภิญญาแล้วมีปัญญามากที่สุดในพุทธศาสนา ท่านอะไร
สารี
พระสารีบุตรใช่ไหมแล้วท่านได้บรรลุธรรมเพราะฟังธรรมชื่อ
เวทนา
เวทนาปริคหสูตร ขอเล่า ย้อนหลังนิดหนึ่งนะ ว่า พระสารีบุตรหลังจากที่ได้ฟัง ท่านพระอาจารย์ชีพบพระอาจารย์ชีตอนนั้นท่านเป็นชาวบ้านอยู่นะชื่อว่าอุปติสสะใช่ไหมที่ตามหลังไป ก็พบอัน พระอาจารย์ชีบิณฑบาตพระสมณะรูปนี้รู้สึกเรียบร้อยเหลือเกินไม่เหมือน สมณะรูปอื่นไม่เหมือนสมณะในที่อื่น ก็ตามไป เพื่อตามไปก็ไปเจอแล้วก็มีโอกาสได้สนทนากัน มันก็ถามว่าท่านมาจากสำนักของใครเป็นลูกศิษย์ของใครท่านบรรลุธรรมอะไรเห็นธรรมอะไรแล้วท่านจึงมาสมาทานในวิธีการอันนี้ดูท่านเรียบร้อยดี อ๋อเราเป็นพระใหม่นะท่านถามปัญหาหลายเรื่องเราคงให้รายละเอียดท่านไม่ได้หรอกโอ้ไม่ต้องอธิบายไปเยอะนะเอาสั้นๆก็ได้ว่างั้นนะ สั้นๆก็แล้ว พระอาจารย์ชี้บอกว่า จำได้ไหมคาถาตรงนี้เยธรรมาเหตุปวาใช่ไหมเยธรรมาเหตุปวาเตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโนแค่นี้เก็ตเลย เป็นพระโสดาบัน <laughs> อันนี้ของปัจจุบันนะว่าสักหมื่นรอบก็ยังไม่เป็นไปไม่ได้นะ มันต่างกันตรงไหนอ่ะ บอกว่าสิ่งทั้งหลายเกิดแต่เหตุใช่ไหมฮะเราจะทำสิ่งนั้นให้ดีก็ทำที่เหตุเราจะทำสิ่งนั้นไม่ดีก็ทำที่เหตุ เราจะให้สิ่งนั้นพ้นไปดับไปก็ดับที่เหตุ อาจารย์ของเราพูดอย่างนี้เป็นประจำว่างั้นนะ ตรัสอย่างนี้บ่อยๆเอวังวาทีมหาสมโณ อ๋อใช่ ไม่ใช่ว่าท่านจะฟังแล้วรู้ทันเพราะก่อนที่ท่านจะมาฟังคำนี้เนี่ย ท่านได้ผ่าน การศึกษาจากสำนักต่างๆแสวงหาอย่างพวกเราเนี่ยเอาอาจารย์นู่นบ้างไปสำนักโน้นเรียนหมดแหละมีพื้นฐานพวกนี้เป็นอย่างดีแต่ว่ามันไม่ชัดเจนเหมือนตรงนี้พอฟังนี้อ๋อเหตุ นะ เหตุปัจจัยรู้จักเหตุทีนี้ไอเหตุที่ทำให้เกิดวิชาอวิชชาเนี่ยที่จะมาลงในเวทนาเนี่ยตรงไหน นะเวทนาเป็นเหตุเวทนาเป็นปัจจัยที่ให้เกิด ฉะนั้นระหว่างรูป สัญญาสังขารวิญญาณจะ work ได้เมื่อมีสะพานเชื่อมต่อเรียกว่าคัดเอานะคือเวทนาตัวนั้น ถ้าเอาคัดเอาลงก็หมายความเวทนามันดับ ถ้าเอาขึ้นไฟกับหลอดต้องเชื่อมกันได้ นะเพราะฉะนั้นตัวเวทนา เอาเวทนามีสองอย่าง เวทนาทางกาย เรียกว่ากายเวทนาใช่ไหมถ้าเวทนาทางจิตเรียกว่าจิตเวทนา ซึ่งได้สวดมาวันก่อนว่าในส่วน กายเวทนาเวทนาทางกายเนี่ยมันจะออกมา กี่อาการปัจจุบันเนี่ยตรวจสอบตัวเองขณะนี้รู้สึกสบายหรือไม่สบาย ถ้าไม่สบายเรียกว่า ทุกขเวทนาถ้ารู้สึกเบา เรียกว่าสุขเวทนา รู้สึกไม่